มาค่ะ มื้อนี้กิจกรรมที่สองของเฮา ตอน 8 โมงครึ่งเนาะ อากาศก็บ่แดดปานใด อากาศก็เย็นๆ มีแดดจักหน่อย บ่แดดหลายพี่น้อง บ่แดดแฮง เดี๋ยวเฮาสิไป <coughs> ก่นอีปูกัน น้องเพนถือเสียมแล้ว อันนี้แผนกถือคุ เดี๋ยวสิไปก่นอีปู นายายเอนเนาะ สิได้จักโตบ่น้อพี่น้อง บ่แม่นเขาลักก่นเบิดแล้วบ่ เอ้า ทางไปนายายเอนพี่น้อง กำลังไปหาอีปู เดี๋ยวฮอดแล้วเฮามาอัปเดตกันค่ะ สระนายายเอน เขียวฟ้า โอ้ ต้นหอมคืองามแท้ว่า มีต้นหอม มีผักกวางตุ้งดอก อันนี้หยัง ผักกาดหิน บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง หาอีปู ข้างๆ ยายเอนบ่ได้ปลูกผักชีแล้วบ่เพิ่น ไปเบิ่งยายเพ็ญหาอีปูกันจ้า มีฮูปูบ่ล่ะ โอ้ ลืมใส่รองเท้าไปนามา รองเท้ากันน้ำ มันเปียกอีหยังนี่ เปียกน้ำค้างบ่ น้ำค้างเปียกปานฝนตก แปลว่าตอนกลางคืนหมอกแฮงคักเด้นี่ เปียกปานฝนตกเลย หาฮูอีปูพี่น้อง เคลียร์เคลียร์หาฮูอีปู
หาฮูหาหา
สิได้พอ 10 โตไปลาบบ่นี่ มีบ่ฮู พอแล้วหนึ่งฮูพี่น้อง
พอพลาด
เจอแล้วหนึ่งรู ไป ขุดไปทีนี้ นี่เจอฮอยฮูแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ฮูมัน มาแล้วจ้า ตัวที่หนึ่ง มาแล้วหนึ่งตัว พ้อฮูที่สองแล้วพี่น้อง พ้อฮูที่สองแล้ว มีบ่ มีบ่ บ่มี
โอ้ย ตัวเนี่ย
โอ้ย ตัวน้อยคือเฮ็ดฮูใหญ่แท้วะ อีปูตัวน้อยๆ นี่คือเฮ็ดฮูใหญ่คักแท้ อันนี้ฮูเขาเจ้าก่นไว้พี่น้อง ฮูเขาเจ้ามาก่นอีปูไว้ มาแล้วตัวที่สาม จัก 20 โตไป บรรยากาศท่งนาตอน 8 โมงครึ่งพี่น้อง บ่มีแดดปานใด แดดรำไร บ่ฮ้อน อากาศเย็นๆ จักหน่อย บ่เย็นหลาย กำลังพอดี ลุงเพ็ญก่นอีปู โอ้ แสงแดดตรงนี้คืองามแท้น้อ ขี้ฟ้าคืองามแท้น้อ ขี้ฟ้าบ้านเฮาพี่น้อง เห็นท้องฟ้า บ่มีตึก บ่มีหยังมาบัง มีแต่ต้นไม้ มีแต่ท้องฟ้า แล้วก็ทุ่งนา <coughs> หมานบ่ ตัวที่สี่หมานบ่ ดึง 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 มาแล้วจ้า สี่ตัว อันนี้ฮูใหญ่เลย โตสิใหญ่บ่น้อ บ่แม่นขุดฮูลึกแล้วเป็นโตน้อยอีกเด้ ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ ใหญ่อยู่จักหน่อย ลุงเพ็ญสิหาฮูใหญ่ๆ พี่น้อง จั่งสิโตใหญ่ หาฮูใหญ่ๆ มันจั่งโตใหญ่แล้วว่ะ อันนี้มีแต่ฮูน้อย มันโตน้อย แดดเริ่มออกจักหน่อยแล้ว โอ้ บรรยากาศตรงนี้คือดีแท้น้อ ต้นไม้ ก้อนเมฆ หน้านี้ก็เป็นหน้าอีปูนะพี่น้อง หน้าอีปูมันเป็นหน้าใดวะเพ็ญ หน้าหนาวบ่
นี่ล่ะ
หน้านี้ล่ะหน้าหนาว เป็นหน้าอีปู ดินบ่แก่น
ตั้งแต่เดือนธันวาพุ้นมา
ตั้งแต่เดือนธันวา ลุงเพ็ญว่า หน้าฝนก่นได้บ่
บ่
เป็นหยังคือบ่ได้
มันบ่มัน
ปูบ่มัน หน้าฝนปูบ่มัน หน้าฮ้อนดินแก่นบ่ หน้าฮ้อนดินก็สิแก่น อันนี้พี่น้องกำลังดี เอา ได้บ่ ใส่เบิ่งดู ผักมันคือ มันเอิ้นผักหยังนะป้า
แก่นขม ส้ม
แก่นขม เขาจะเอาไปเฮ็ดหยัง
ลวกกินก็แซ่บ
มันขมบ่
บ่ขมคัก ไปต้มใส่ปลาก็แซ่บ
ขึ้นตามท้องนาว่าติ มันขึ้นเองแม่นบ่เพ็ญ ผักแก่นขมพี่น้อง ถ้าว่าขึ้นตามท้องนาไปลวกกินใส่ปลา ใส่อ่อมหนู อ๋อ อันนี้ที่ลุงนั่นเราหาใส่อ่อมหนูอะนะ ผักอันนี้นะบ่ ผักอ่อมหนู ผลประกอบการขุดปูของเฮามื้อนี้พี่น้อง ไป แดดเริ่มไล่หัวแล้ว กลับเมือบ้านกันจ้า สิได้เมนู <laughs> สิได้เมนูอีหยังมาเบิ่งกันเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ